ว่า
เขาบอกว่า เออนี่บอกว่ามีคนเอาข้าวมาให้เขาใช่ไหม เขาบอกว่าไม่ใช่
ให้ใครอ่ะไม่รู้ว่ายืนกับไอ้นุกกับไอ้ก๊อตอ่ะไม่รู้ให้ใคร
อ้าวดี ดีเป็นคนบอกหนูไม่ใช่หรอว่ามีคนเอาข้าวมาให้เขา แต่เขาบอกว่าไม่ใช่เขาสั่งกับกะปิ
สั่งกะปิเหรอ
แต่ว่าดี สรุปยังไงอ่ะ
แล้วใครแล้วใครแล้วเราอ่ะไปทำข้าวให้เขาเหรอ
ใช่ถามเขาสิ
แล้วให้ไปยัง
ให้แล้ว
อืม
แล้วไอ้เพลงแล้วคนเราคุยอะไรกับเพลง
อืม
หนูเนี่ยนะ
ใช่เพราะโทรหาไอ้เพลงไอ้เพลงบอกว่าโทรคุยกับทะเลอยู่
หนูยังไม่ได้ ตอนไหน
สักพักเนี่ย
หนูคุยกับน้องตอนไหนหนูยังไม่ได้รับโทรศัพท์เลยนะดี
อ้าวแล้วไอ้เพลงโกหกอะดิ
ไม่รู้
เราคุยอะไรกัน
คุยกับเพลงอะเหรอ
ใช่
หนูถามน้องตั้งแต่ตอนที่หนูไปทำข้าวแล้ว
ว่าถามว่าอะไร
ก็หนูจะไปทำข้าวหนูก็ถามน้องว่าทำทำยังไงข้าวไปเอามาจากไหน น้องก็บอกว่าไม่รู้น้องทำแต่
ใช่เหรอ
lobster ใช่
เราตามไอ้เพลงมาสิ
ไอเพลงอยู่ไหน
<laughs>
มันต้องมีอะไรละ
ถูกครับแดดดี้ มีเงื่อนงำและเรื่องเนี้ย
อืม
ไม่แล้วคุณบอกคุณคุณบอกฮาเลว่าอะไร สรุปแล้วมีคนเอาข้าวมาให้คุณเหรอ
ไม่มี
แดดดี้ แล้วแดดดี้บอกว่ามี
เดี๋ยวเรา เราฟังใจเพลงแค่นั้นแหละ ไอ้เพลงไหนเพลงเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวหนูโทรหาน้อง
เมื่อกี้คุยกันอยู่มันอยู่มันอยู่
<laughs> กูรอด
มันทำอะไรกัน
ยังไงยังไงครับนี่ยังไงครับนี่
มันมันแกล้งว่า
เตรียมกัน ไหน ทำไมเพลงไม่หลับอ่ะ
ไม่พูดอะไรเลย เพลงเกี่ยวอะไรอะคุณมานี่สิมานี่สินี่สิ
ไม่เห็นรับเลยอะ แต่นี้ น้องไม่รับ
หึ ทำไมไม่รับอ่ะ
น้องไม่ ไม่รู้วันนี้ต้องโทรสิ
ไม่ใช่อ่ะ ยิ่งคุยอยู่เลย
อ้าวโทรดิหนูโทรไปน้องไม่รับอะ
มันต้องมีอะไรแล้ว นี่ยังคุยกันอยู่เลย
รับไหม
ไม่รับ แล้วก็สืบหาความจริงไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรค่ะไปหนูไม่อยากรู้ละ
อันเพลงจะรับ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
หนูไม่อยากรู้ละ
ไม่ไปไม่ไปรอก่อน
ไปรอใคร
โทรเอง
อันเพลงโดนตมกระชาก
ใช่หรอ
มีคนเทวิตอ่ะ
อ๋อโอเค
อืม
ใช่เหรอโดนตม <laughs> อะไรกันวะเนี่ย
เดี๋ยวผมมาชาลี ผมไปหาที่แลนด์ก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องละ เรารู้แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ ไม่ต้องไปหาหรอกเรารู้แล้ว
ดูอะไร
เรารู้แล้วว่าใคร เราเป็นคนสั่งข้าวให้คุณเองแต่ว่าเราแค่อยากรู้ว่าคุณจะโกหกเราไหม
ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะคุณทำเพื่ออะไรนี่
ไม่แล้วคุณอะทำไมถึงไม่บอก
มีเหตุผลอะไรที่คุณต้องทำแบบนี้
ไม่แล้วมีเหตุผลอะไรที่คุณต้องโกหกเรา
โกหกเรื่องอะไรอ่ะ
โกหกว่าไม่มี ตอนแรกเราไม่ได้เราไม่ได้จะอะไรเรากะจะเซอร์ไพรส์คุณแต่ว่า
มันมันไม่ใช่เซอร์ไพรส์หรอกคุณคุณสั่งข้าวมายี่สิบจานนะคุณเอามาลองใจถูกไหม
เราแค่อยากรู้ว่าแบบว่า ไม่ไม่เราไม่ได้จะลองใจเว้ยคือตอนแรก
คุณเอามาลองใจไงว่าว่าจะบอกไม่บอก
คือตอนแรกอะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนแรกอะที่เราคิดอะเรากะว่าจะเราเห็นน้องเราขายเราเข้ามาเราเห็นน้องเราขายข้าวใช่ไหม แล้วเราก็กะว่าเออเดี๋ยวอุดหนุนน้องแล้วเราก็แบบกะว่าเดี๋ยวเออเราไม่เคยให้อะไรคนเลยแล้วคุณให้ข้าวเราตลอดเลยเราก็เลยกะว่า
ไม่แต่ปกติคุณก็เอาข้าวมาให้ตรงๆก็ได้ถูกไหม แล้วคุณคุณมาเค้นถามเราว่า
ไม่ใช่เราแค่อยากเซอร์ไพรส์คุณไง
คุณเค้นถามเราว่าอะไร
เราแค่อยากเซอร์ไพรส์คุณไง เราแค่อยากแบบว่าเราไม่ได้คิดที่จะแบบนี้เลยเว้ยแล้วเราก็
อ่ะงั้นเดี๋ยวกลับไปอีกรอบหนึ่ง
คิดว่าถ้าสมมติว่า กลับไปไหน กลับไปไหน
รอแป๊บหนึ่ง คุณรอนี่นะ ชาลีชาลีชาลีผมถามอะไรหน่อยครับ
ครับ ว่าว่าว่า
ชาลีได้บอกทะเลป่ะครับเรื่องเนี้ย ที่ที่มีคนเอาข้าวมาให้หน้าตู้อะ
ไม่ถามถาม มาทะเลอ่ะพอพอมีคนพอมีคนเอาเอาข้าวมาให้ใช่ป่ะ
อ่าอ่า
ทะเลก็โทรมา
โทรมา
โทรมาถามเรื่องแบบว่าทำข้าวว่าแตงกวาอะไรเงี้ย แตงกวาหาจากไหนก็บอกว่า แล้วนี่เลยบอกว่าอ้าว แล้วแล้วไม่ได้ไม่ได้ฝากทะเอยไม่ได้ฝากเพลงมาเหรอ ข้าวอ่ะ
อืม
เราก็คิดว่าทำแล้วไงเราก็ถามว่าเออไม่ได้ฝากเพลงมาเหรอแล้วมันมีความแบบตังหงิดตังหงิดปะเพลงมันต้องรู้ดิ
ใช่เพลงอะรู้คือเขาอะเป็นคนเขาเป็นคนให้เพลงอะมาส่ง
ใช่ เพลงเพลงมันต้องเออเพลงมันต้องรู้ว่าเออแบบว่าว่าแบบพี่สาวอ่ะคุยอยู่คุยอยู่สกอต มันไม่ถามมัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถามไม่ไม่ถามคนนั้นอะว่าใครเป็นคนส่งมา
ใช่ใช่ใช่คือเขาเนี่ยแหละเป็นคนให้เพลงอะมาส่งข้าวแต่เขาพูดประโยคแรกบอกว่าชาลีอะเป็นคนบอกเขา
ใช่ นั่นน่ะแหละเนี่ยคือแบบ นี่ไปถาม
ว่ามีมีว่ามีมีคนฝากข้าวมาให้ผมก็เลยงงว่าอ้าว แล้วใครจะเอามาให้วะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไง <laughs> ทะเลเออใครเป็นคนทำให้ทะเลเป็นคนไอ้นี่ไงทะเลเป็นคนโทรมา ถามเรื่องทำข้าวแล้วก็แล้วมันมันตรงกับที่เพลงมาส่งให้พอดีอ่ะเราก็เลยบอกว่าเออแบบอ้าวแล้วไม่ได้ยังยังไม่ได้ส่งให้เพลงเพลงไม่ได้ส่งอะไรให้แล้วอ่ะให้สกอตไปแล้วเหรอ
ไม่แต่คือของเพลงอ่ะของเพลงมันเป็นล็อบสเตอร์ที่เขาไปทำอ่ะเขาไปทำมันนี่อะไรอ่ะแซลมอนอะไรชาลิเออนั่นแหละพวกแซลมอนพวกอะไรของใหม่
เออเออเออใช่ เราก็คิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันไงเพราะว่าเห็นมันเป็นพี่น้องกันด้วยมันก็คงจะรู้กันแหละ
โอเคครับโอเคครับ
แล้วเออ
เดี๋ยวผมเคลียร์ต่อก่อน
ใช่ เคลียร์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 มันแกล้งแน่
อยู่กับใครทำคนเดียวเหรอ
คนเดียวคนเดียว
โคตรตึง มาพักการไม่ได้ตีครับ เออเป็นไงเนี่ยคุณหึ
นั่นดิคุณอะยังไง
ไม่ถามคุณน่ะทำทำไมนี่
ก็คือเดี๋ยวเราจะบอกนะ คือตอนแรกที่เราเข้ามาใช่ไหม เราเห็นน้องสาวเราขายข้าวเราก็เลยแบบว่าอยากจะอุดหนุนน้องแล้วเราก็รู้สึกว่าเราแบบว่าไม่เคยให้อะไรคุณเลยเราก็เลยจะสั่งข้าวไปเซอร์ไพรส์คุณ ทีนี้ แล้วเราก็เลยคิดอีกทีหนึ่งเราก็จะโทรไปบอกไอ้เพลงว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราทำให้เองดีกว่าคุณน่าจะ น่าจะดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เดี๋ยวไปทำข้าวแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วเพลงก็เอาไปให้คุณแล้ว
หึ
เออแต่ว่าเราอะไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่า ที่คุณคิดอะว่าเราจะลองใจอ๋อ
ก็คุณมาจี้เราทำไมนี่
มันไม่มันไม่ใช่อ่ะเราแค่อยากรู้เราแค่ถามคุณว่าไอ้นี้เฉยๆไงว่าว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่า
ก็รู้คุณรู้คำตอบอยู่แล้วว่ามีคนเอาข้าวมาให้แล้วคุณจะมาจี้เพื่อ
เพราะว่า ไม่ไม่เพราะว่า daddy พูดไง
ไม่เกี่ยวหรอกแต่นี่ไม่พูดคุณก็มาหาถามอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ก็ตอนแรก ไม่ไม่ไม่ถ้าสมมติว่าเขาไม่พูดอะเราก็เราก็ไม่ถามอยู่แล้วเขาอยู่ตอนแรกเราโทรไปถามเขาเรื่องว่าข้าวมันทำยังไงเพราะเราไม่รู้แล้วแดแล้ว daddy อะพูดขึ้นมาก่อนที่เราจะถามด้วยซ้ำ ว่าหนูสั่งข้าวมาให้ก๊อตเหรอ
แต่เรารู้อยู่แล้วนะว่าคุณเป็นคนสั่ง
รู้ได้ไง
เพราะเพลงบอก
นั่นแหละคุณรู้ตอนไหนตอนแรกคุณไม่รู้ไม่ใช่เหรอ
ก็รู้ตอนรู้ก่อนเนี่ยหน้าเนี้ยที่คุณจะถามอะ
ตอนไหน
ก็ไปเค้นจากเพลงมาไง ก็ไปถามเพลงเอาดิ
ตอนไหน
ก่อนที่คุณจะถามนี่ไง
ไม่ถ้าสมมติว่าไม่ก่อนที่เราจะถามที่เราจะเอาเข้ามาให้คุณอะเหรอ
ไม่ใช่หลังจากที่เพลงให้ข้าวมาแล้วอะสักพักหนึ่งอะเราก็ไปถามเพลง แล้วเพลงก็บอก เราไปเค้นมาไง
โอเค
แล้วถามคุณเนี่ยคุณทำทำไมเนี่ยหึ
ถ้าแบบนั้น เราไม่ได้จะพาไปโรงพยาบาลก่อนได้ไหม
ตอบ ไม่ก็เพลงเนี้ยแหละตอบ
จะตายแล้วอ่ะ ก็เราบอกแล้วว่าเราแค่จะเซอร์ไพรส์คุณก็เราจะแค่จะเซอร์ไพรส์คุณเฉยๆอ่ะ
ทำไมไม่เอามาให้ดีๆแล้วคุณมาเค้นด้วยน้ำเสียงไอ้นี่ทำไม ทั้งที่คุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนให้
ไม่เราก็แค่ไม่เข้าใจว่าคุณโกหกเราทำไมอ่ะ
ขายปะล่ะ
ไอ้โกหกทำไมก็ในเมื่อเรารู้คำตอบอยู่แล้วเราจะดูดิว่าคุณจะทำยังไง
ไม่เอาคุณจะโกหกทำไมคุณก็บอกแค่ต่อให้มันเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เราให้เราก็ไม่โกรธคุณเว้ยเพราะมันไม่ได้
ฮะ ย้ายฝากขายปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เป็นการกระทำของคุณ
ไม่เข้าเลยวะ
แต่สิ่งที่แต่ตอนที่คุณถามอะคุณคุณคุณต้องการคำตอบที่แบบ
เราไม่เข้าใจว่าคุณจะโกหกทำไม
คุณรู้คำตอบอยู่แล้วอะแล้วเราก็รู้อยู่แล้วโดยที่คุณไม่รู้อะเราก็ดูดิว่าคุณจะเป็นยังไง ก็เลยถามว่าคุณทำทำไม
เฮ้ โยเฟน
เอ้ยโยโย my friend โยทำอะไรน่ะเพื่อ
โยโย my friend โย อ่าเซลเซลบักยา
<laughs>
<laughs>
เซลดักไอสัตว์บักเลยอะ
เออ อะไรเมื่อกี้ตึงเลยกันโทษโทษโทษ
ที่หลังซื้อข้าวก็เอามาให้เลยไม่ต้องฝากคนอื่นมาฝากคนอื่น
ก็อยากเซอร์ไพรส์ เราจะไปทำให้ด้วยอ่ะ
นี่ก็เซอร์ไพรส์เลยทำมาก็เซอร์ไพรส์แล้วนี่
ก็ตอนแรกจะไม่ให้น้องเอาให้แล้ว แต่มันไม่ทันแล้วไง
เออว่าไง
นอนเตียงไหมขึ้นไหม แค่นั้นแหละคนดูโถบอกแล้วสบาย ชิวๆ โทรโทรหาเพลงไว้โทรหาเพลงโทรหาเพลงไว้
ฮัลโหลอยู่ไหน
<laughs>
แม่แม่ เคสในเมือง
แต่เพลงไม่ได้บอกใช่ปะ
อืม
เออ
เนี่ยเขาบอกนี่
ไหนอะคุณ
เพลงก็เป็นคนบอกไงไม่บอกได้ไง
เพลงไม่ได้บอก
อืม
เพลงบอกหลังที่ส่งข้าวมาให้ไงพี่ไปหา
เพลงยังไม่ได้บอก
ห้าหมื่นห้าหมื่นพี่ห้าหมื่น
ที่แลนด์ ก็พี่ให้ไปแล้วไง
ยังพี่ หนูไม่ได้บอกเลยแม้แต่นิดเดียว
ก็เพลงเนี่ยแหละเป็นคนบอก
หนูไม่ได้บอก
เพลงไม่บอกพี่จะรู้ได้ไง
หนูไม่ได้บอกพี่
คุณคุณเหลี่ยมใส่เราใช่ปะคุณบอกว่าอะไรน้องเราบอก
เราจะเรียมใส่คุณ
ตั้งแต่ ส่ง
อะไรครับ
ทำไม
ข้าวให้
อะไรครับอะไรครับคุณหมอ หนูเปล่าแม้แต่นิดเดียว
เรารู้จักเพลงก่อนที่คุณจะมาที่นี่ คิดว่าเพลงมันจะปิดความลับได้เหรอคุณ
แต่มันเป็นน้องแล้วนะ
มันไม่เกี่ยวหรอกคุณ
ไอเพลง
หนูหนูไม่รู้หนูไม่รู้แต่ airdrop แล้ว
ไปเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
แล้วสรุปสรุปบอก
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกเย้ว โคตรโก๋เลยว่ะจ๋อ
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย เอ่อรบกวนโชว์บัตรหน่อยค่ะ ขออนุญาตใส่บิลนะคะ
<laughs> ไอเพลง ไอเพลงสวย <coughs> ให้เป็นอะไรมาครับเนี่ย
โดนทำร้ายร่างกายมาค่ะ คุณเป็นหมอเหรอคะเนี่ย
ไม่เป็นหมอครับ
หมอดูหรือหมอเดาคะ
หมอดูครับอยากดูไหมคุณ
ดูอะไรคะ
ช่วงนี้คุณโง่เฮงโง่เฮงไม่ค่อยดีนะครับ
มันยังไงคะ
ขอดูหน่อยครับขอดูฝ่ามือหน่อยครับ ชัดเลยนี่
ทำไมคะ
ชัดเลย
ทำไมคะมันทำไมคะ
ดวงตกครับช่วงนี้ ต้องเสริมดวงนะครับผม
ทำไมถึงดวงตก เสริมดวงด้วย
ด้วยเงินครับตรงนี้
ด้วยเงินเหรอ
ห้าพันบาทชีวิตคุณจะดีขึ้นเลยครับกระเป๋าเก้าหนึ่งห้าครับ
นี่คน
ลุกหน่อยครับ
กับเราคุณยังไม่เว้นเหรอ สรุปใครโกหกกันแน่
ไม่หกเรื่องอะไร
ก็คุณบอกเราว่า
ก็ไอเพลงมันเป็นคนบอกเราเอง
แต่น้องบอกว่าน้องไม่ได้บอก
ก็คุณไปบอกน้องว่าอะไรอะห้ามบอกถูกไหมล่ะ ก็จะบอกคุณไหมว่าบอก
ใช่ แต่มันก็น่าจะบอกเราหรือเปล่าถ้ามันบอกอะ
อืมก็คุณสั่งไว้ห้ามบอก
ฟิเลต ฟิเลตห้องหนึ่งนะฟิเลตห้อง
ไม่เบิร์ฟพี่แล้วเอ้ยอะไรนี่
มาไหมคะ ค่ะว่า ครับได้ครับ
นี่คนซื้อตัวน้องเราพ่อเราหมดเลยป่ะล่ะ
เราไม่เห็นทำอะไรเราอยู่เฉยๆเนี่ย
ไม่ใช่แล้วคุณรู้ไหมว่าพ่อเราแบบว่าเออ
อ๋อพอพอดีเมื่อกี้มันฉุกเฉินอ่ะมันติดเคสอันเนี้ย
พอเราถามว่าใครส่งเข้ามาใครนะหนูไม่ได้ส่งแล้วพ่อเราก็บอกว่าเอ้าไม่ใช่เขาส่งมาให้สนุก
หนูก็เลยเอามาในเมืองโทษ ขอโทษค่ะ แต่เดี๋ยวหมอคิดราคาในเมืองให้
พ่อเราเปลี่ยนไวมากเลยอะ เหมือนแบบพยายามช่วยคนสุดๆเลยเพราะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วว่าพ่อเราต้องช่วยคุณมากกว่าช่วยเราแน่ๆเลยอะ
ครับขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
พ่อจะช่วยคุณมากกว่าช่วยเราอย่างไงงง
คุณหมอคะหายแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แบบนึง
ตรงนั้นเขาเทรดข้าวกันเยอะแยะคุณ
แล้วใคร กลับได้ไหมอ่ะ
ให้พ่อคุณอยู่
เอ
เดิน่ทางปลอดภัยนะ
อคิดคิดว่าเดี๋ยวต้องเบิกรถไปอะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอโทษด้วยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเข้าใจว่าช่วงนี้ยุ่งยุ่งสู้ๆครับ
ค่ะ
ค่ะมารีกลับมาแล้ว
ไม่ของลุงสนุกก็ได้เหรอพ่อเราเหมือนช่วยคุณอะไม่ไม่ได้ช่วยเราอะ
พ่อคุณจะมาช่วยเราทำไมล่ะคุณเป็นลูกเขานะ
ก็ใช่ไงเขากลัวทะเลาะกันหรือเปล่าแต่เราไม่ได้
ไม่ได้กลัวทะเลาะกันเขาเขาเขาก็ถามคุณเขาเขาถามคุณก็รู้แล้วเมื่อกี้
เราไม่ได้จะทะเลาะ
ก็เหมือนคุณแบบไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแกล้งอะไร
แกล้งอะไรเราไปทำข้าวให้คุณมันไม่ได้เป็นการแกล้งหรือเปล่า
คุณทำสปาเกตตี้
ใช่แล้วไง
ถูกไหมกับแซลมอน
ใช่ ใช
ล็อบสเตอร์เกี่ยวอะไรอะ
่
ไหมล่ะชาลีเขาก็งงไง
งงอะไรอะ
งงว่าคุณไปทำอะไรมาไงถูก แก้เพลงอีก
ก็
ไหม
ไม่
ยัง
ไม่ ไม่ใช่แต่เพลงบอกว่าเพลงไม่ได้บอกเราว่าน้องสาวเราไม่โกหก
คุณ ถ้าวันหนึ่งเราบอกว่าถ้าวันหนึ่งเราบอกว่าคุณเราบอกเรื่องอะไรสักเรื่องของคุณแล้วแล้วบอกคุณห้ามบอกชาลีนะ
มั้ง อ่ะฮะ
ห้ามบอกพ่อคุณนะแล้วคุณไปบอกพ่อคุณ
เราก็ไม่บอกไง
ไม่ถ้าเกิดคุณไปบอกพ่อคุณแล้วคุณจะไอ้นี่ไหมล่ะมาบอกไหมล่ะเฮ้ยว่าบอกพ่อไปแล้ว
อ่ะฮะ ก็บอกดิ
ไม่มีอะคุณไม่มีใครมาบอกหรอกบอกให้เรื่องพวกเนี้ย
เอ้า ก็เราไง ก็เราจะแอบไปบอกไงว่าบอกพ่อไปแล้วนะไปคิดเรื่องแก้ตัวเอาเองเนี่ย
อืมอืมอืม มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรือเปล่าคุณ
เอ้า
เพลงออกไปมันยังหัวเราะอยู่เลยไม่จริงหรอ
จริงๆเหรอ เราคือเราถามแล้วนะว่าแบบบอกหรือยังมันก็บอกว่ายัง ยัง ยังไงก็ยัง
ทำทรงเช็คไงโถ ไว้ใจไง เซ็งเอ้ย
ไม่ได้ไม่ไว้ใจ
วัยรุ่นเซ็งว่ะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้จะเช็คเลยไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อยต่อให้มีคนให้คนเราก็ไม่ว่าเพราะคุณไม่ได้เอาไปให้คนอื่นเราไม่โกรธอยู่แล้วแค่เราไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่บอกเราแล้วทำไมคุณถึงไม่บอกเรา
แปดเก้าเจ็ด เซ็ง เซ็งเซ็ง บอกคุณทำไมอ่ะไม่รู้ใคร
กระเป๋าหกแปดเจ็ด
แล้วทำไมถึงไม่บอก
ให้มาอย่างเงี้ยอ่ะถ้าคนไม่ไม่รู้ใครให้มาจะบอกทำไม
คุณก็แค่บอกว่าคุณก็แค่บอกว่ามีคนให้เข้ามาด้วยแต่ไม่รู้ว่าใครแค่นั้นเราก็ไม่โกรธเราเราก็จะบอกคุณว่าเราเป็นคนให้เอง
อ่าบอลเลอร์ใช่ไหมครับ
แต่อันนี้คือคุณไม่บอกไง
ก็คนที่ให้มามันไม่รู้จักไงมันไม่สำคัญไง
ไม่ไม่ใช่คุณอย่าอ้างสิคุณแค่แบบว่าไม่อยากบอกเราเฉยๆไง
ไม่ได้อ้างไม่ได้อ้างไม่ได้ ตรงเช็คกันไงดูดิไม่ไว้ใจกันแล้ว
ไม่ เช็คอะไรค่ะไม่ได้เช็คคุณซะหน่อย
ไม่ไม่เช็คเพราะว่ามันมีซ้อม
ว่าไงอะเบะ
แล้วคุณจะเดินอะไรนักหนาเนี่ยหึ
รถแป๊บนึงครับ
อะไรอะไรกันนี่
สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่กับช่อง
คัฟเวอร์ดี ๆ มักจะมาตอนเมาเก๋า
ฟองปีเตอร์
แท็กติกอันตราย
ปีเตอร์แทงซะ
<laughs> ช่องกูมีคนหน้าตาดีมาอีกแล้ว